เอาละครับผมก็วันนี้นะฮะผมจะมาเปลี่ยนจอ CRV นะครับขายถูกแล้วเนี่ยผมก็ยังจะเปลี่ยนจอให้ด้วยนะแล้วก็ตอนนี้ผมเอารถมาจะมาขัดไฟที่ร้านไฟช่างคิงนะที่ผมเคยลงคลิปไว้นะฮะก็เดี๋ยวระหว่างนี้ช่างคิงก็ติดงานอยู่ผมก็ ร้อนวิชานะครับนะจะมาเปลี่ยนจอให้คุณผู้ชมเลยนะครับชุดนี้ผมซื้อมาเกือบ 3,000 บาทนะครับก็เดี๋ยวจะเป็นการ service ให้นะครับเวลาไปเที่ยวกับครอบครัวเนี่ยรถครอบครัวแบบนี้เหมาะสมมากนะครับใกล้จะหน้าหนาวใกล้จะปีใหม่แล้วซื้อไว้สำรองเนาะแล้วก็ที่สำคัญคือคันนี้เป็นรถแก๊สด้วยนะครับเอาละครับเดี๋ยวมาดูวิธีการเปลี่ยนครับแล้วก็ใครอยากจะซื้อมาเปลี่ยนก็ทำตามคลิปนี้ได้เลยนะครับโอเคครับใช้2อย่างนะ4แฉกกับปากแบนน้อยแงะนะครับมาดูวิธีการทำกันครับ มาแล้วครับคุณผู้ชมครับก็วิธีการถอดนะครับเดี๋ยวผมจะมาบอกถ่ายให้ดูนะแล้วก็จอที่ผมใช้นะใช้เป็นตัวซีล็อกโก้นะครับทีแรกอ่ะจริงๆมันแพงกว่าจอจีนนะแต่ว่าตอนแรกก็ว่าเอาจอจีนช้าๆเฉยๆก็กลัวว่าเดี๋ยวจะมาตั้งค่าอะไรแล้วมันมีปัญหานะครับนี่ผมใช้เป็นจอ9นิ้วแล้วก็หน้ากากแล้วก็ปลั๊กตรงรุ่นนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะอย่างแรกเลยครับสิ่งแรกที่เราจะต้องทำตรงนี้นะคือถอด4แฉกตรงนี้นะครับ ใต้นี้นะใต้หน้ากากนะแล้วก็ตัวที่เราจะใช้เป็นหน้ากากใหม่นะเป็นสีดำนะนี่เดี๋ยวผมใช้ดู อันนี้คือปลั๊กของเขา แล้วก็หน้ากากจะได้เป็นหน้ากากดำแบบนี้เลยนะครับแล้วก็ช่องแอร์เราจะสลับช่องแอร์เก่ามานะก็เดี๋ยวถอดน็อต2ตัวนี้นะครับอ่ะมาเริ่มกันเลยครับ4แฉกลุย เอาแล้วคุณผู้ชมครับหลังจากถอดเรียบร้อยแล้วนะครับโอ้โหเสียงกุญแจร้องไม่หยุด อ่ะหลังจากถอดเรียบร้อยแล้วนะฮะก็เราให้ลองการมือแงะตรงนี้นะฮะ อ่ะโอเคนะครับผมทำเป็นทรงแงะเป็นงั้นแหละแต่ว่าผมแงะไปเรียบร้อยแล้ว <laughs> โอเคครับนี่มันเป็นกิฟนะดึงออกมาตรงๆนะครับแล้วก็ ดึงไอ้ปลั๊กตัวนี้ออกนะครับปลั๊กเสียบ ตรงนี้นะฮะเป็นปลั๊กไฟ ขอทางนะครับ อึ๊บ อึ๊บโอ้โหต้องสองมือแล้วคุณผู้ชมเดี๋ยวขอหยุดก่อน เรียบร้อยแล้วครับถอดปลั๊กเสร็จแล้วนะเราก็ย้ายช่องแอร์นี่ก่อนเพราะเดี๋ยวช่องแอร์เนี่ยเราจะมาถอดสี่แฉกตรงนี้นะครับเพื่อมาสลับใส่กับตัวนั้นตัวใหม่ นะฮะอันนี้ผมจะไว้ข้างหลังนะนี่คันนี้ซักเบาะซักพรมเรียบร้อยนะครับต่อมาครับถอดสี่แฉก4ตัวนะครับเริ่มเลย ครับหลังจากถอดเรียบร้อยแล้วครับก็เราก็ดึงออกมาตรงๆเลย นะฮะ ตรงนี้เราต้องถอดปลั๊กก่อนนะ รุ่นที่ผมสั่งมาจอ Android เนี่ยจะมีสายตรงรุ่นเลยนะครับสายแปลงเนาะไม่ต้องตัดต่อโอเคครับเรามาถอดกันสาย อากาศกับสายพินนี้นะครับ ก็ถอดเรียบร้อยแล้วนะครับต่อมานะครับเราก็เอาปลั๊กเนี่ยมาลองทาบดูนะครับ จะมีปลั๊กจุดหนึ่งเนี่ยที่เสียบเข้ากันกับตูดของเรานะครับแล้วก็ปลั๊กจุดหนึ่งนะเสียบเข้ากับจอนะครับปลั๊กที่เสียบเข้ากับตูดของเราคือตัวนี้นะครับแล้วก็ทางด้านจอนะครับแล้วก็สายอากาศเนี่ยคือตัวนี้นะครับทุกอย่างก็จะมีเหมือนเดิมเนาะตัวนี้เราจะไม่ใช้แล้วนะครับ นะโอเคตรงนี้จะมีพวกกล้องเกิ้งอะไรกล้องถอยสำหรับผมแล้วผมไม่จำเป็นนะครับขอให้มีความบันเทิงในรถให้โลกให้เมียดูก็พอแล้วนะครับกล้องเรา มันมีกระจกข้างหลังเนาะแล้วก็มีคือเราใช้ฝีมือเอาได้นะครับตรงนี้นะโอเคครับประกอบต่อ โอเคฮะถอดจอออกมาเรียบร้อยนะครับก็ ตัวนี้ซีร็อกโกมีรับประกันด้วยนะ ตัวนี้เนี่ยเป็นตัว ภาพคมชัดนะครับ 32 Sirocco โอเคครับเดี๋ยวเรามาประกอบเข้ากับจอก่อนนะครับมาฮะ เอาละครับคุณผู้ชมจุดนี้เนี่ยเราก็จะมาเอาไอ้ตัว ทาบนะฮะตัวนี้วางไว้แล้วก็เอาจอเนี่ยวางลงไป นะครับจุดนี้จะมีน็อตยึดด้านหลังนะครับ4แฉก4ตัวนะเดี๋ยวเราจะวางไปก่อนนะครับทุลักทุเลนิดหนึ่งนี่มันจะพอดีเดะเลย จอต้องเป็นจอ9นิ้วนะครับแล้วก็หน้ากากจะเป็นหน้ากาก9นิ้วด้วย โอ้ตรงนี้มีรอยว่ะ แต่ไม่เป็นไรหรอกมันไม่แตกเดี๋ยวจับก่อนนะอ๋อโอเคไม่เป็นไรแค่ขวนเล็กๆโอเคไม่ซีเรียสนะไม่ซีเรียสต่อมานะครับเราก็มายึด4แฉกตรงนี้ด้านหลังนะ4จุดนะครับเพื่อให้จอเนี่ยยึดติดกับหน้ากากนะครับเริ่มเลย หลังจากประกอบน็อต4ตัวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับต่อมานะครับให้เรามาทำย้ายช่องแอร์นะครับฝั่งนู้นนะฮะตัวเก่ามาไว้ฝั่งนี้นะครับเริ่มเลยครับ เอาละครับเสร็จแล้วนะครับเราก็เอาทำการเอาสายฝั่งเล็กนะครับเนี่ยที่ไม่มีสีเสียบทางนี้นะครับแล้วก็เอาทางนี้เสียบข้างนี้นะครับเสร็จแล้วก็ประกอบหน้ากากแล้วก็ประกอบตัวนี้กลับนะฮะโอเคครับเริ่มกันเลยครับ นะครับหลังจากประกอบแล้วเราก็จะได้ดังภาพนะครับแล้วก็ ตัวสายสัญญาณตัวเก่าเราก็จะเสียบไม่ได้แล้วเนาะเราจะมาเสียบนี่แทนนะครับ โอเคประมาณนี้นะแล้วก็ส่วนใครที่อยากจะใช้ GPS นะครับก็เสียบเอา GPS ที่เขามีมาให้ในห่อเนี่ย นะครับ เสียบเข้าไปเนาะแล้วก็นี่ตรงนี้ตัวนี้นะครับแล้วก็โยงไปติดตรงหน้ากระจกตรงไหนก็ได้เนาะตรงนี้ก็เดี๋ยวผม จะ ติดให้เลยนะครับส่วนใครที่จะไม่ติดก็ไม่ต้องติดก็ได้ตรงนี้ไม่จำเป็นนะครับถือว่าไม่จำเป็นมากสักเท่าไหร่เนาะตอนนี้ที่คนใช้ GPS ในมือถืออยู่แล้วนะครับหน้าจอเราก็จะไม่ค่อยใช้หรอกนะครับเพราะว่ามันแยงตานะครับโอเค ครับ GPS ผมก็จะติดไว้คู่ตัวเลยนะครับแล้วก็ขันน็อตเบอร์8ให้แน่นนะตัวนี้ นะฮะเรียบร้อยแล้วก็มาเสียบสายตรงนี้ต่อนะฮะตัวนี้แล้วก็ประกอบกลับเข้าไปนะครับแล้วก็ลอง ตามจริงตอนนี้บิดสวิตช์ on เพื่อเช็คก่อนได้เลยเนาะโอเคครับเดี๋ยวมาลองกัน เอาละครับตอนนี้ผมก็บิดสวิตช์ on นะฮะ แล้วก็ไฟเข้าเรียบร้อยแล้วนะครับต่อมานะเราจะมาลองดูนะว่าถ้าเราดับสวิตช์แล้วเนี่ยตรงนี้จะดับหรือเปล่านะครับเพื่อป้องกันไฟรั่วไหลนะครับแต่ส่วนใหญ่ก็จะดับแหละ นี่ดับแล้วนะกุญแจอยู่นี่ละ โอเคดับนะครับโอเคเยี่ยม นะครับถือว่าตัวนี้ใช้งานได้นะเดี๋ยวลองดูความลื่นกันนะครับเดี๋ยวผมจะขอประกอบก่อน ขั้นตอนการประกอบกลับนะครับจุดนี้นะฮะคุณผู้ชมอย่าลืมนะฮะเอากิ๊บล็อกจากตัวเก่ามาด้วยนะครับนี่ผมก็ลืมเหมือนกันนะฮะถอดกิ๊บล็อกจากหน้ากากตัวเก่า นะครับค่อยๆแงะนะฮะแล้วก็อย่าให้มันง้างจนเกินไปนะโอเคครับเริ่มเลยเอาละครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ผมก็ได้ทำการประกอบกลับเรียบร้อยแล้วนะครับพยายามกิ๊บล็อกเนี่ยพยายามเอากลับให้ได้ทุกตัวนะครับไม่งั้นมันจะมีเสียง หรือมันจะอ้าได้ตอนนี้ผมสตาร์ทเครื่องแล้วนะ โอเค เดี๋ยวมาดูกันฮะมาแล้ว เดี๋ยวอาจจะต้องตั้งค่าเพิ่มเติมนิดนึงนะครับเดี๋ยวเราจะมาลอง touch นะ ตัวเนี้ย touch ปุ๊บเนี่ยต้องไปเลยนะอันนี้น่าจะเป็นตัว แอปนะฮะ ตามนิ้วนะถือว่าตามนิ้วนะ เฮ้ยตามนิ้วอยู่นะ ครับอาจจะต้องมาใส่ไอ้พวกนี้เพิ่มเติมแหละไอ้พวก map อะไรอย่างงี้เดี๋ยวลองดูนะเราลองใช้ map ที่ มันจะรู้ที่ตั้งมาตรงนี้ผมอยู่ตรงอ้อมน้อยนะร้านช่างคิง ตรงนี้ยังไม่ต้องใส่ Google Map ก็ได้นะครับ เดี๋ยวมารอดูกัน สำรวจสิอ๋อตัวนี้นี่หว่า นี่หรืออาจจะต้องใส่แมปวะ อ๋อนี่ไง จะต้องใช้ ความแม่นยำของตำแหน่ง เราไม่เป็นไรก่อนแล้วกัน บังคับไหมค่าเริ่มต้นแล้วกันนะ การจราจรด้วยเอา แล้วมันไม่มาลูกพี่ อยู่ไหนฮะ คือมันยังใหม่ไงจริงๆแล้วเราควรจะป้อนอินเทอร์เน็ตให้มันก่อนครั้งแรกนะครับ แต่ว่าถามว่าตรงจุดนี้เนี่ยสำหรับผมนะรับได้เลยนะ เดี๋ยวดูดิมันจะมีวิดีโอเบื้องต้นเนาะ ลองนี่ผมยังไม่แกะนี่นะออกไปเนี่ยเดี๋ยวติดไว้ก่อนเดี๋ยวให้คนที่เขา ซื้อต่อเขาจะได้นี่ ไม่มีลงอะไรมาเลย วิดีโอลอยโอเควิดีโอลอยถูกต้อง ใช้ได้นี่ใช้ได้ นี่อะไรวะ ตัว back กลับอยู่ตรงนี้ back กลับ ต่อมาลองดูเพลงสิ นี่มันไม่มีอะไรมาให้เลยอ่ะเนี่ย ไม่มีเลยโบเลย โบเลยนะไอ้ห่า แต่ถามว่าทัดลื่นไหมลื่นนะครับ นะเดี๋ยวมาดูเพิ่มเติมนะ มีอะไรอีกไหม บลูทูธเหรอเรามาปุ่มควบคุมพวงมาลัยสิแต่ตัวนี้ไม่มีหรอก เครื่องมือการติดตั้งรถเหรอลองตั้งค่ารถสิ รถ จริงๆก็ไม่มีอะไรนะ ต้นฉบับคืออะไรอ่ะ ปุ่มพวงมาลัยผมไม่มีจอแสดงผลเครื่องปรับอากาศตัวนี้ไม่ต้องAndroid Facebook ลอง Google ไม่มีเน็ตเนี่ยผมไม่ได้ปล่อยให้เขา นะครับก็เดี๋ยวมารอ ดูนี่ดิ บางอันมันเคยมีนะมันให้ไอตัวYouTube แบบ YouTube เถื่อนมาเรียบร้อย <laughs> อันนี้ไม่มีอะไรเลย YouTube เถื่อนก็ไม่มีโอเคครับก็ประมาณนี้นะสำหรับใครที่ดูคลิปนี้แล้วลองทำตามเป็นนะครับสายที่มันให้มาเนี่ยกับจอตัวนี้ก็ยังอยู่นะเราไม่ต้องใช้เลยเราใช้ของใหม่แล้วก็ตัวนี้เนี่ยชุดหน้ากากเก่าจอเก่านะเดิมๆผมขายด้วยนะเอาไป300นะครับ300ชุดนี้นะครับโอเคครับวันนี้บิ๊กชอลบ้านขอตัวลาไปก่อนนะครับใครชอบวิดีโอกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยครับคันนี้ผมขายนะครับ 80,000 กว่าบาทนะฮะโอเคครับไมล์ 290,000 ติดแก๊ส LPG ถังโดนัทนะตอนนี้ยังไม่เข้าแก๊สเดี๋ยวผมจะเบิ้ลให้เข้าแก๊สคันนี้เครื่องนิ่งมาก เข้าแก๊สเรียบร้อยแล้วครับโอเคครับลาไปเลยนะครับสวัสดีครับ เอาละครับคุณผู้ชมนิดนึงฮะส่งท้ายก็จะให้ดูภาพนิดนึงนะครับอันนี้น่าจะโดนลิขสิทธิ์แล้วล่ะเพราะว่าเพลงอันนี้มันเปิดเพลงลิขสิทธิ์ อันนี้เป็น ข้าวของตัวเองเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวให้ดูครับปรับภาพ 1080 นะ กำลังโอเคอยู่ที่เน็ตเราด้วยนะ เฮ้ยลื่นอยู่นะ แล้วก็ภาพคมดีด้วยคุณผู้ชม โอเคครับก็ฝากไว้ด้วยนะไก่ซีโลโก้ตรงนี้นะตอนนี้รถยังรกอยู่เลยอ่ะโอเคครับลาไปเลยของจริงแล้วไปครับนี่เดี๋ยวกำลังขับกลับแล้ว